ต้องขอกราบสวัสดีครับผมวันนี้นะ Minecraft เอาชีวิตรอดกลับมาแล้วนะ โอ้โห ไม่ได้เข้ามาประมาณตั้งแต่เดือนกันยาปีแล้ว นะมาดูกันมีอะไรบ้างนะ โอ้โห เนี่ยนะก็มีพวกชาวบ้านนะ เฮ้ยแล้วพวกนี้มาจากไหนเนี่ย อย่างแรกขอสำรวจบ้านตัวเองก่อน นี่นะมันก็มีไอ้เพชรอะไรอะ แล้วก็มีอะไรสะสมนิดนึง ในนี้มีอะไรเลย อ๋อ แล้วก็มีหม้อยา มีอะไรเป็นอะไรเนี่ย ในกล่องนี้ โอ้มันก็มีประมาณนี้ ใส่กล่องก่อน มาแล้วก็ เปลี่ยนโหมดเอาชีวิตรอด Survivor ฮะ เอาประตูไว้ตรงนี้กัน มีปีกด้วยครับผม นี่อันเนี้ย อ๋อ มีของเก็บ มี โอ้โห ของเยอะเลย นี่ครับ ผมจำได้ผมเอาอันนี้ไว้ เอ๊ะ ขอดูก่อนนะ มีรถรางด้วย ขอสำรวจชั้นใต้ดินก่อน โอ้โห มีของดีเต็มเลยครับผม เฮ้ย แล้วนี้เข้าไงเนี่ย ผมจำไม่ได้ นี่ครับผมจำได้ในห้องเกาะของผมเนี่ย ชุดเกาะ นี่ชั้นผมไปข้างล่างเหรอ อ๋อ อันนี้ยัง ฉันขุดไปแค่นิดเดียว เอ๊ะ ผมจำได้นะ เดี๋ยวขอปีนไปข้างบนบ้านก่อน นี่ creeper มาระเบิดผมก็เลยนี่ ปล่อยทานลงไป เดี๋ยวเอากระจกมาอุดก่อน นี่ เดี๋ยวอุดก่อน ชึบ เอา นะโอ้โห แล้วก็ เละโอ้โหลืมสอนนี้แล้ว เอา ไปแบบนี้แหละ นี่ก็คือห้องลับข้างบนขี้เกียจขึ้นจบ มาดูกันนะครับผมนะ ผมก็ เดี๋ยวขอดู นี่ เฮ้ยฐานลับ เฮ้ย นี่ก็คือผมไม่ได้เข้ามานานมากครับ แต่ไม่เข้าไปดีกว่า ไม่เข้าไปดีกว่าครับ เฮ้ยโอ้โห นี่ มีไอรอนโกเลม แล้วก็ เดี๋ยวไปดูตัวนี้นะ เดี๋ยวไปดูไอ้ตัวนี้นิดนึง อยากรู้จริงๆว่ามันจะมีอะไร ขอบินก่อน ชิป มา ผมจำได้เลย ว่าตอนเนี้ยมันจะเชื่อมต่อไปเนี่ย แต่มันเชื่อมต่อไปเลย นะเดี๋ยวผม เข้าไปดูหน่อย นี่ เชื่อมจากฟาร์มแอสลอดใต้บ้าน ใช่ไหมนะ นี่ไง นี่เชื่อมกันด้วยผมจะจำได้เลย เฮ้ย มีทางตรงนี้เหรอผมเพิ่งรู้ รถ เฮ้ยแอสลอด วันนี้มันจะหล่นไป ผมกด เอาเฮ้ยลงไปไม่ได้ ฮึบ ในนี้มีเอ้า ไม่มีอะไรแล้ว เอากด ปิดในนี้ไม่ได้ครับผม มาไปดี ผมกดปิด ปิดได้สักที เฮ้ยเดี๋ยวอากาศจะหมด มาดูกันหน่อย นี่ครับผม พอไปดูนะมันก็จะเป็นแบบนี้มีแท่นเบียร์คอน หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูรอบๆกันนะครับผม นี่ฟาร์มแตงโมก็จะเป็นอะไรแบบนี้ ส่วนต่อไปเลยนี่ก็คือกระบองเพชรนั่นเอง นะ ส่วนนี่ก่อน ปี ดินเต็มเลย ส่วนนี่นะก็คือบ้านนะผมก็เกษตร เกษตรแบบใหม่ นะผมยังจำได้อยู่เลยเนี่ยโอ้โห นะอะไรทำไรสะ เนี่ยมีประมาณนี้เลย นี่ซึ่งบ้านสวยมากผมตั้งใจทำ นี่มีของดีเลย ผม อุ้ย แต่ก็มี ธงชาติไทยแล้วก็ รูบิดที่เป็นธงชาติอเมริกาเฮ้ยตรงนั้นมีหมู่บ้านลอยฟ้าด้วยเหรอ นี่ครับอันนี้อินโดญี่ปุ่นครับผม นะ มีหมู่บ้านด้วยเหรอ ฮึบ มีหมู่บ้านด้วยเหรอ โห มีบ่อน้ำด้วย นี่ก็คือบ้านทอนที่ผมสร้าง มีทอน แต่ดีตอนนั้นทอนเหลือเฮ้ย ผมจำไม่ได้นะ ว่าผม ได้สร้างเรือไททานิกครับผม RMS Titanic เฮ้ย โอ้ จำได้อยู่ผมใช้เวลาสร้าง ทั้งวัน เฮ้ยแต่ผมจำไม่ผิดนะผมสร้างเรือ RMS คาพาเทียมาได้ เนี่ยผมสร้างมาประมาณ3 ลำผมจำได้เลย เดี๋ยว กด ว่ายน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โห ตายฮะ กินก่อน โอ้ไม่น่าเลย มา เดี๋ยวผมเปิดก่อนจำได้อยู่ว่ามันมี มีนี่อยู่ มาสองอัน นี่ เอา นี่ผมสร้างมา3เรือลำแรกนะ IFRMS ไททานิก เดี๋ยว ขึ้น เฮ้ยหรือแท้ ไม่ค่อยแรงเลย ผมใช้พลุก็น่าจะได้นะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะผมลืม แต่ เอา หวานแล้ว นี่ แล้วก็ ดูกันหน่อยนะ เอา มา จัดกันหน่อยนี่อะไรอ่ะ เอา นี่ผมบินแล้วครับผมบิน จำได้อยู่มันจะมีหมู่บ้านอยู่ถ้าผ่านเรือไปแล้วอ่ะ เฮ้ย โอ้ติดเรือ โอ้ติดเรือเฉยเลย จริงด้วย นะตอนนั้นผมกำลังจะขนย้ายชาวบ้าน ไปมิติเนเธอร์ ไหนลองดูดิ ไม่ได้เข้ามาแสนนาน เนเธอร์ เอ้ย เอ้ย มีชาวบ้าน เฮ้ย เฮ้ย ทำไมซอมบี้หมูมันเกิดเยอะขนาดเนี้ย เออ มา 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 เอา เฮ้ย แล้วผมก็ต้องไล่ ฟันไป นะผมก็ต้องไล่ฟันดาบไปเนี่ย โอ้โห ไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยมันก็ฟันได้มาก ตัวเล็ก เดี๋ยวผมให้ไอรอนโกเลมมันมาหน่อย ตอนนี้นะผมทำเป็นฟาร์มทอน เอา เฮ้ย เดี๋ยวนะ ต้องไปดูฟาร์มทอนของผมนะ มา อุ้ย ไหน ขอขึ้นไปดูหน่อย ในตอนนี้ผมเจาะไปไหนเนี่ย ขึ้นเจาะทางไปขึ้นเพดานเนเธอร์ เฮ้ย ขอนจินด้วย โอ้โห นี่ครับผมฟาร์มทอนได้ทอนเยอะเลย เนื้อด้วยนะ มาดูกันหน่อย นี่ก่อนเลย มา นี่ โอ้โห นี่ มาดูไอ้นี่หน่อยดิ ปราสาทอะไรล่ะ นี่ อันนี้ทานไปแมนชั่น เดี๋ยวเข้าไปก่อน มันจะเป็นไง ไม่ได้เข้ามานานมาก คนไม่จินเนเรตแล้ว ยังอยู่ดี แต่ผมระเบิดไปสยับเลย อ่ะ กลับเข้าแล้ว มาดูกันหน่อย อุ้ย มาดูกันหน่อยดิ โอ้โห นี่ อะไรมา อะไรเนี่ย โอ้โห นี่ มาดูหมู่บ้านหน่อย โอ้โห เอ้า ค้านเลยเหรอตัวนั้น ค้านเฉย นี่ มาดูกันหน่อย มีอีกสิ่งหนึ่งที่คนดูอาจจะคาดไม่ถึง ว่าผมจะสร้าง คนดูอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ ฟาร์ม creeper ครับผม โอ้โห ฟาร์ม creeper นะ ที่ได้ผลผลิต นะ ดินปืน มาดูกันหน่อย นี่ก็คือ นี่ ในม็อบใน 1.10 สวนสัตว์กัน 1.11 ก็ไล่ไป 1.13 1.14 แล้วก็ 1.15 มันก็มีแค่ผึ้งตัวเดียว นี่ เอา เอ้ย เรียบร้อย เอ้ย 1.19 ครับผม ผมไม่ได้ติดป้ายไว้ 1.20 1 คือนี่ คือตัวอะไร โอ้โห 1.20 นี่นะ 1.20 1.20.5 แล้วก็ 1.21 เนี่ยม็อบอะไร นี่มันตัวอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ มาดูกันนะ ว่าจะเป็นไงถ้าเกิด เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าเหลืออีกตัวไหนอีกที่ผมดันไม่ได้ไปดู เฮ้ยเดี๋ยวดูดิ เอ้ย หมู่บ้านใต้น้ำ โอ้โห ผมลืมดูเลย หมู่บ้านใต้น้ำอีกครับ นี่ ปล่อยมันไปเถอะ มา มันมีแค่นั้นแหละ ผมสร้างมันนิดเดียว แล้วก็บ้านต้นไม้ วีสร้างจัดสวย เอ้ย เอา ลืมไปตอนนั้นผมขี้เกียจสร้าง ผมเลยเหลือแค่นี้ นะ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยสร้างแล้วกัน บ้านต้นไม้ เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้ทานไปไหนอะ ผมจำไม่ได้เลย นี่มันทานไปไหนอะ เออ น่าจะมีแค่นี้แหละ นะ นี่นะ โอ้ มีน้ำแข็งด้วย อุ๊ย เฮ้ย เกือบลืมเลย ผมสร้างนี้ไปด้วย เฮ้ย เดี๋ยวกดปิดก่อน กดแบบนี้ป่ะ เออ จำได้อยู่ ไอ้วงจรนี้เดี๋ยว ผมทำให้มันแนบเนียนกว่าเดิม เดี๋ยวผมทำให้มันแนบเนียนกว่าเดิมโดยการเอาอันนี้ หามาอุดไว้หน่อย หาอะไรก็ได้มาอุดไว้ นี่นะ โอ้โห ชึบ นี่ ไอ้สิ่งนี้แหละ แล้วก็มี ไอ้ตัวนี้ผมก็ไม่เว้น นี่ก็คือพีระมิดในฝันของผมเลย ที่มันจะมีไอ้นี่เนี่ย ปล่อยไป กลไก พีระมิดในฝันของผมเลย นี่ โอ้โห สำหรับคลิปนี้นะ ขอจบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ สวัสดีครับ